เครื่องปั่นผลไม้ อเนกประสงค์ และปั่นหลายๆอย่างรุ่นโบราณ มันสวิตช์เสีย ใช้งานไม่ได้ เลยมาเปลี่ยนเอาสวิตช์ กดกริ่ง ใส่แทน สภาพ โบราณจริงๆ ไม่มี อะไรมากมาย ตอนนี้ก็ใช้งานได้ ดัดแปลงเอาสวิตช์ กดกริ่ง ใส่ เสียบไฟ ไฟจะขึ้น พอกด เป็นอันเรียบร้อยพอใช้งานได้ ความสวยงามไม่มี โอเคนะครับ สวัสดีครับ